เกือบมาไม่ทัน ชาคริตแย้มนาม หามภรรยา แอน ส่งห้องฉุกเฉินด่วน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนดังในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากจริงๆค่ะ จนหลายๆคนเห็นแล้วอดที่จะอิจฉาไม่ได้เลยสำหรับครอบครัวของนักแสดงมากความสามารถ อย่างชาคริตแย้มนาม และภรรยาสาวสวยแอน ภัทธิรา ซึ่งทั้งคู่มีทายาทด้วยกันแล้วหนึ่งคน ที่เผลอแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มน้อยแล้ว ล่าสุดชาคริตได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ภรรยา ขณะกำลังนอนอยู่ที่โรงพยาบาล พร้อมระบุว่า เกือบไปแล้วครับ อดทนปวดท้องจนไส้ติ่งเกือบแตก ขอบคุณทีมหมอและพยาบาลโรงพยาบาลนวเวชที่ช่วยฉุกเฉินได้ทันท่วงที และขอบคุณประกันสุขภาพ @lumahealth.th ที่ดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย และการเคลมประกันครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ใครปวดท้องอย่าชะล่าใจ บางครั้งไม่ใช่โรคกระเพาะเบาๆอย่างที่เราคิด และต้องขอโทษ งานที่รับคู่กับแอนไว้ ต้องยกเลิกกระทันหันด้วยนะครับ @monkeyann_9 ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาส่งกำลังใจ และขอให้แอนหายไวๆค่ะ